สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในความรักความสัมพันธ์นะ จะเป็นอย่างไรสำหรับชาวธาตุน้ำ อาจารย์จะดูให้ทั้งความรู้สึกของเจ้าชะตาและก็คนรักนะคะ ว่าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นอย่างไร และก็จะมีคำแนะนำจากไพ่ให้ด้วยว่าจะต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าในความรักความสัมพันธ์ที่ มันยัง มันยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเคลียร์นะคะ ใบแรก Four of Cups สี่ถ้วย รู้สึกยังไง กังวลอะไรอยู่หรือเปล่า Two of Wands สองไม้เท้า Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ ทำงานหนัก ทำงานเกินตัวนะคนนี้ และ Five of Pentacles ห้าเหรียญ Four of Wands สี่ไม้เท้า The Hangman <coughs> ขอโทษค่ะ The Hangman มีความกังวล ความเครียดเกิดขึ้นนะ Judgment แต่ก็จะได้รับข่าวดีนะ ได้รับการประกาศสิ่งที่รอคอย Queen of Swords ราชินีถือดาบ ดุนะคนนี้ แล้วก็ Six of Pentacles หกเหรียญ ใบสุดท้ายสรุป Nine of Wands เก้าไม้เท้า ส่วนมากหน้าไพ่จะมีไม้เท้า ไม้เท้าสามเหรียญ สามถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งอ่ะโอเคสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และราศีมีนในช่วงตอนนี้ ตัวตนของคุณ ในช่วงตอนนี้เหมือนมีความกังวล ถามว่าความรักความห่วงใยความรู้สึกดีๆที่มีในตอนนี้มีไหม มีนะ ถ้วยตั้งอยู่ถ้วยไม่ได้ล้มนะคะ เพียงแต่ว่าก็หยิบยื่นมาให้แต่กอดอกเนี่ย ค่อนข้างเอาแต่ใจ เอาแต่ใจตัวเองนะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำ คุณเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คนรักเขาก็ take care เขาก็ ดูแลคุณอยู่นะ แต่บางครั้งเหมือน งอน งอนแล้วก็เอาแต่ใจ อยากให้คนเอาแต่ใจมากหรือเปล่า และในความรู้สึกในในช่วงตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางอยู่ คุณก็อาจจะหมายถึงการมองถึงในเรื่องของอนาคตอยู่ก็ได้ในช่วงตอนนี้ ขอให้ขยายตัวตนชาวชะตาของชาวธาตุน้ำให้แล้วกันนะคะ ทำไมช่วงนี้ถึงรู้สึกงอนๆเอาแต่ใจ อยากให้คนรักเขา เขาดูแลมากกว่านี้หรอ แต่ตัวคุณก็ ยังมองถึงในเรื่องของอนาคตอยู่นะ การมี ครอบครัว การเดินไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้ แต่เหมือนกับมองไว้อะ ค่อยๆเดินไป นะคะ ขอให้ขยายความรู้สึกให้แล้วกัน อืม Six of Wands หกไม้เท้า คุณกำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง ให้มันประสบผลสำเร็จ คุณสู้อยู่นะ คุณทำอยู่ แล้วคุณจะทำมันได้ ความกังวล ความ ความที่คุณนั่งเอาแต่ใจเนี่ย คุณอาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้ คิด มองถึงในเรื่องของอนาคต ความมั่นคง ในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ไพ่ใบนี้มาบอกว่า หมายถึงว่ากำลังพยายามทำ มีเป้าหมายนะ ชาวธาตุน้ำ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณจะ มีเป้าหมายในชีวิต มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็กำลังที่จะเดินอะ เดิน เดินไปให้ถึงเป้าหมาย นี่ไง ชัยชนะคุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณมีเป้าหมาย แล้วคุณก็ทำอ่ะ ค่อยๆเดินไป แล้วคุณจะได้รับชัยชนะ ในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ที่วางไว้นั่นแหละนะคะ แต่อาจจะเหนื่อยบ้างนะ เก้าดาบไม่ถึงสิบดาบไม่เป็นไร อาจจะเหนื่อย เหนื่อยจากอะไร เหนื่อยจากความเครียดมากกว่า ไม่ได้เจ็บปวดอะไรร่างกาย แต่เหมือนมันมีความเครียดเข้ามา อาจจะกดดัน มีความเครียดระหว่างทางที่คุณเดินเพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายนั่นเอง อาจจะมีความเครียดเข้ามานะ และก็ Seven of Pentacles คุณต้องใช้ความสามารถของคุณให้เยอะ วิชาความสามารถทักษะต่างๆ ความรู้ความสามารถ ฝีมือที่คุณมีงัดออกมาในตัวตนของคุณนะคะ งัดออกมาทำ อืม และคุณจะประสบผลสำเร็จ The Emperor ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบใหญ่นะคะ หมายถึงความสมบูรณ์ ความพร้อม ฐานะ ความเป็นอยู่ รวมถึงความรัก ทุกสิ่งทุกอย่าง The Emperor ความสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่เลย แต่ก่อนที่จะได้ไพ่ใบนี้อยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่ผลงานของคุณ อยู่ที่การกระทำของคุณ คุณมีเป้าหมายแล้วคุณก็ต้องทำอดทน มีวิชา มีความรู้ มีทักษะอะไร คุณต้องงัดออกมาใช้ในช่วงตอนนี้สำหรับ ชาวธาตุน้ำนะคะ อย่านั่งอย่ากังวลนาน คุณมองถึงในเรื่องของอนาคตอยู่แล้ว คิดการไกลอยู่นะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับตรงนี้ ยังคุ้นคิดอยู่ ยังไม่พอใจในสิ่งที่มีนะคะ อืม แล้วคนรักของคุณล่ะ ในช่วงตอนนี้เขาก็ บางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนเขาเหนื่อย เหนื่อยจากอะไร เหนื่อยจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ เขาก็ไม่ได้ไปไหน แต่เพียงแต่ว่า เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาเหนื่อย แต่ก็ต้องดูแลกันไปอ่ะ เนี่ย สองคนเดินตามห้อยกันอยู่ ถึงจะเหนื่อย ถึงจะเจอในเรื่องของ อุปสรรค ปัญหา ต่างๆ แต่ก็สู้ไปไปด้วยกัน ทิ้งกันไม่ได้อ่ะ มันไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ทิ้งไม่ได้ ถึงจะทุกข์ลำบากมาก มากยังไงเห็นไหม เดินกระเพกกระเพก ก็ต้องไปด้วยกัน ห้อยติดตามกันไปแบบเนี้ย เพราะอะไร เพราะคำว่าครอบครัว เพราะคำว่าครอบครัว เพราะคำว่าความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจ ความสัมพันธ์ก็ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ของคนรักที่เขามีต่อคุณ หรือคุณมีต่อเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นคำว่าครอบครัว ที่ ที่มันตัดกันไม่ขาด ที่มันต้องอยู่กันแบบเนี้ย นะคะ คู่ทุกข์คู่ยาก ประมาณนั้นอ่ะ อืม เขาเป็นคู่ทุกข์คู่ยากของคุณนะ ขอดูความรู้สึกของคนรักให้ละกัน คนรักของคุณในช่วงตอนนี้ เขารู้สึกยังไง เดวิล ไพ่ใบนี้มันหมายถึงความลุ่มหลง แต่ถ้ามารวมกับตรงเนี้ย เพราะว่าขยายตัวตนของคนรักของคุณ เขาค่อนข้างที่จะจริงจังในความรักในความสัมพันธ์ แล้วก็เขา เขาไม่ได้ไปไหนหรอก ถึงได้บอกว่าเขาเป็นคู่ทุกข์คู่ยากของคุณนะคะ และ Three of Pentacles หมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินชีวิตครอบครัวความรักความสัมพันธ์ ถึงแม้จะเจอผู้คนเจออะไรหลากหลายมาสักเพียงใด แต่เขาก็ยัง ยังอยู่กับคุณ แล้วก็ Queen of Wands มันหมายถึงความมั่นคง ราชินีถือไม้เท้า เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกเขามั่นคง เขามั่นคง มั่นคงแล้วที่อยู่ตรงนี้นะ อืมเขามั่นคงแล้ว แล้วก็ไม่ได้อยากไปไหน Eight of Wands อาจจะเจอในเรื่องของงาน ที่มันเยอะที่มันเหนื่อยที่มันหนัก เขาก็เลยคิดอยู่ในภายในใจของเขานั่นแหละ แต่ถ้าความรักความสัมพันธ์คือเขาก็อยู่ตรงนี้ เขาอาจจะเหนื่อยเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมันเข้ามาเยอะ มันหมายถึงงานก็ได้นะคะ งานที่เขาทำอาจจะเยอะอาจจะหนักอาจจะเหนื่อย นิดนึงอ่า Eight of Pentacles แต่เขาก็ยังหวังว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมันเป็นโชคที่ดีหนึ่งเหรียญมันคือความหนักแน่นอยู่แล้ว เกี่ยวกับรถบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือสิ่งต่างๆที่ ที่ทำร่วมกันมา แม้ว่าจะมีงานหนักเข้ามาเยอะงานเหนื่อยหน่อยมาเยอะนะคะแต่เขาก็ได้อาจจะได้ในเรื่องของทรัพย์สินรถบ้านที่ดิน เป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นสิ่งที่มัน เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจที่ได้ทำที่ได้ทำแล้วเขาก็สามารถ ได้ในได้ในจุดนี้ ถือว่าเป็นโชคเป็นโอกาสนะคะถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยมากสักเท่าไหร่ในใจเขาก็ยังคิดที่บอกไปเขาก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากของคุณนั่นแหละนะ ในช่วงตอนนี้ สำหรับชาวธาตุน้ำ คุณทำงานหนักทำงานเยอะเนี่ยเด็กถือเหรียญ ทำงานเกินตัวนะคะเด็กถือเหรียญหมายถึงคนที่ทำงานหนักทำงานเกินตัวก็เลยอาจจะมีความเครียด ความเครียดเกิดขึ้นภายในจิตใจสับสนหลายสิ่งหลายอย่าง ส่วนมากจะปวดสมองเป็นไมเกรนนะสำหรับชาวธาตุน้ำในในช่วงตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะจะมีโอกาสนะคุณจะได้รับข่าวดี นะ Judgment หมายถึงการรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ หรือบางคนไปสอบไว้หรือบางคนไปติดต่อธุรกิจเจรจาเกี่ยวกับ ธุรกิจนั่นแหละนะคะหรือได้เคยพูดคุยกับ กับหุ้นส่วนหรือคนที่ไปสอบไปอะไรไว้อะก่อนหน้านี้ Judgment เข้ามาบอกว่าจะได้รับข่าวดีจะได้รับการประกาศสิ่งที่รอคอยสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่ต้องการคุณจะได้รับ ได้รับในช่วงตอนนี้นะคะได้รับในช่วงตอนนี้ ถือว่าเป็นโชคสำหรับชาวธาตุน้ำ แต่ว่าคนที่อยู่รอบๆตัวคุณคุณอาจจะเจอผู้ใหญ่ที่ ไม่ค่อยที่จะโอเคมากสักเท่าไหร่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้ขี้บ่นแล้วก็เด็ดเดี่ยวไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านถ้าให้ความช่วยเหลือหรือยังไงก็ก็ช่วยๆไปเท่ากับ กำลังที่ที่คุณมีแต่เขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับกับคุณมากมายเพราะในใจลึกๆของคุณแล้วคุณคิดอยู่นะคะเนี่ยการทำบุญ การทำบุญการทำทานการแจกการให้คนยากไร้ให้คนที่เขาไม่มีประมาณนั้น โดยพื้นฐานของชาวธาตุน้ำแล้วคุณเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้ว จิตใจดีมีเมตตาอ่อนไหวช่วยเหลือแต่ก็ต้องให้พอประมาณเห็นไหมคะมือข้างหนึ่งถือตาชั่งไว้อืม อีกข้างหนึ่งแจกจ่าย หมายความว่าให้ ให้เท่าให้ให้ให้พอประมาณไม่ได้ให้เกินตัว นะคะ ทำเท่าที่เราทำได้ทำแล้วเราไม่ทุกข์ไม่ลำบากนั่นแหละคือชาวธาตุน้ำนะคะ เพราะคุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะจิตใจดีอ่อนไหวอ่อนไหวง่ายชาวธาตุน้ำจะอ่อนไหวกว่าทุกทุกธาตุอ่ะ เพราะธาตุดินเขาก็หนักแน่นแต่ชาวธาตุน้ำเนี่ยอ่อนไหว แต่ข้อดีของคุณคือไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน คุณจะปรับ ปรับตัวเองได้ง่ายไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์แบบไหน นะคะ ในสถานการณ์แบบไหนไปเจอผู้คนแบบไหนนายจ้างหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานลูกน้องบุตรบริวารเป็นยังไงคุณปรับตัวเก่ง ข้อดีของคุณคือการปรับตัวเก่งนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนคุณเข้าได้กับทุกคนแต่ข้อเสียคือคุณจิตใจ ใจดีอ่ะก็เลยเป็นคนใจอ่อนใจง่ายใจดี มักจะถูกหลอกใช้จากคนที่เขาคิดไม่ดี ก็ อยากให้ชาวธาตุน้ำระวังตัวด้วยนะคะดูคนให้ดีดูคนให้นาน มันมักจะมีคนที่เขาเห็นผลประโยชน์จากความจิตใจดีของคุณนี่แหละ แต่ในช่วงนี้ยังแต่พูดถึงว่าพื้นฐานดวงของคุณอ่ะคุณจะเป็นประมาณนี้ สำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะ ใบสุดท้ายของคุณ Nine of Wands เก้าไม้เท้า งานมีเยอะสู้ด้วยความสามารถของคุณเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยหนักมากจริงๆเนี่ยเหนื่อยหนักมากความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เหรอก็เหนื่อยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจมากกว่านะคะไม้เท้ามันก็ยังตั้งอยู่คุณก็กอดไม้เท้าอยู่ มันเป็นความเหนื่อยใจมันเป็นความอึดอัดมันเป็นความลำบากใจแต่แต่ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่คุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะผ่านมันไปได้เอง ขอไพ่ขยายใบสุดท้ายให้และกัน เพิ่มเติมนะคะใบสุดท้าย ว้าวสิบดาบ ทุกเหนื่อยเหนื่อยใจเหนื่อยใจอยากอยู่คนเดียวอยากปลีกวิเวกอะประมาณนั้น Five of Cup ห้าถ้วยถ้วยล่ม ถ้วยห้าถ้วยเนี่ยมันเออ อ่าตั้งตั้งสองเนาะตั้งอยู่สองแต่ล้มไปแค่สามยังมีความรู้สึกดีๆอยู่แต่บางครั้งอาจจะเสียในเรื่องของ โอกาสเสียความรู้สึกอ่ะก็เลยเครียดเนี่ยนิ่งๆอยู่แล้วจะทำยังไงอ่ะ อืมพักค่ะไพ่บอกพักนะ พักบ้างนะคะถ้าฝืนยังยังสู้ไม่ถอยอ่ะคนที่เหนื่อยจะเป็นคุณ เหนื่อยที่สุดจะเป็นตัวคุณสิบดาบเพราะฉะนั้นถ้าเครียดไม่ไหวจริงๆก็พักนะคะพักหาที่พักหาที่ผ่อนคลาย นะคะ แล้วคุณจะ แล้วคุณก็จะกลับมา Eight of Swords ดาบสู้ มีหัวใจของนักสู้อยู่ชาวธาตุน้ำสู้และคุณจะประสบผลสำเร็จ อุปสรรคปัญหา ต่างๆที่มันมีเข้ามา ให้คุณได้ เผชิญคุณต้องสู้สู้แล้วคุณจะชนะในทุกๆปัญหาในทุกๆเรื่องราว นะคะชนะได้ด้วยด้วยตัวคุณ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำแล้วในความรักความสัมพันธ์นะคะอยู่กันไปแบบนี้แหละคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่สบายใจบ้างทุกข์ใจบ้างแต่อนาคตที่คุณมองไว้ค่อยๆก้าวเดินไปและคุณจะประสบผลสำเร็จได้ด้วยตัวคุณอาจจะเหนื่อยบ้างระหว่างทางแต่คุณต้องสู้เพราะคนรักของคุณเขาก็ไม่ได้ไปไหน เขาก็อยู่กับคุณถึงแม้ว่าเขาจะบางครั้งเขาก็ อาจจะมีแบบ คนเราอะมันไม่สมประกอบมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหมดหรอกค่ะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เขาก็คิดว่า เขาเป็นคู่ทุกข์คู่ยากของคุณถึงได้บอกว่าอยู่ด้วยกันมองถึงในเรื่องของอนาคตครอบครัวการที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบันตอนนี้แล้วมันไม่ยากเลยสำหรับ คู่คู่หนึ่งคนสองคนที่ที่มาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเขาก็ ประคับประคองแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าคนที่เครียดและไม่สบายใจจะเป็นตัวคุณซะมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าลำบากเหนื่อยอึดอัดใจพัก พักหายเหนื่อยแล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่นะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนสู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณีพยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ